อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาทำน้ำหมักสมุนไพร ไล่แมลง เพลี้ยหนอน รวมถึงเจ้าตั๊กแตน เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
วัตถุดิบในการทำน้ำหมักของเรานะคะ อันดับแรกก็คือตะไคร้หอม น้ำตาลทรายแดง หรือจะใช้เป็นกากน้ำตาลก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือ EM ขมิ้น ข่า ใบเตย ใบยูคาลิปตัส ใบสะเดา นี่ก็คือหน่อกล้วยนะคะ สุดท้าย ยาเส้นค่ะ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำเปล่ามา 20 ลิตรนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย 1 กิโลนะคะ เราใส่เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ใส่ตะไคร้หอมลงไป 1 กิโลนะคะ ตะไคร้หอม กลิ่นของมันจะช่วยในการขับไล่แมลงทุกชนิด ตามด้วยหน่อกล้วย1หน่อนะคะ หั่นเรียบร้อยค่ะ หั่นประมาณนี้เลยนะคะ สารในหน่อกล้วยจะช่วยป้องกันเชื้อรา ราน้ำค้าง ราสนิม ราแป้ง ไม่ให้เข้าไปทำลายส่วนต่างๆของต้นพืช ขมิ้นหั่น 4 ขีดนะคะ ขมิ้นชันมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อรา ข่า 4 ขีดนะคะ ข่าแก่มีสารออกฤทธิ์ในหนอนและแมลง ใบเตย 3 ขีด ใบเตย กลิ่นหอม เป็นมิตรกับมนุษย์ เป็นศัตรูกับแมลง ตามด้วย ใบสะเดา ใบยูคาลิปตัส อย่างละครึ่งกิโลนะคะ สะเดา ยับยั้งการเจริญเติบโตของไข่หนอนและดักแด้ ยูคาลิปตัส มีรสขมและเผ็ด ซึ่งแมลงไม่ชอบ ยาเส้น 2 ขีดนะคะ ยาเส้นมีกลิ่นฉุนมาก จะช่วยขับไล่หนอนและแมลงได้เป็นอย่างดี น้ำ EM 1 แก้วค่ะ
สุดท้ายเราก็ใช้ไม้พายคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
EM จะช่วยในกระบวนการย่อยสลายของน้ำหมักให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น
เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้นานหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลอยู่ข้างล่างละลายค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างคน เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝา
เก็บไว้ในที่ร่ม พักทิ้งไว้ 15 วันก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ
พอครบ 15 วัน เราก็จะนำน้ำหมักสมุนไพรมากรองแล้วก็กรอกใส่ขวดนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีออกเหลืองๆน้ำตาลนิดๆนะคะ อัตราส่วนในการใช้ เราก็จะใช้ น้ำหมักสมุนไพร 1 ช้อน ต่อน้ำเปล่า 1 ลิตร
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ของน้ำหมักสมุนไพรนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชู เพิ่มไปอีก 1 ช้อนชา หรือถ้าใครมีเหล้าขาว แอลกอฮอล์ 70% ก็สามารถใช้แทนได้ค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่สารจับใบก็คือ น้ำยาล้างจาน 1 ช้อนชาเช่นกันนะคะ
ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้นไม้พืชผักของเรา ทุก 3-7 วันนะคะ ถ้าเป็นหนักก็ทุก 3 วัน ถ้าใช้ป้องกันสัปดาห์ละ 1 ครั้งก็พอค่ะ จะช่วยป้องกันและกำจัดแมลง เพลี้ย หนอน และตั๊กแตนได้เป็นอย่างดี
ที่สำคัญสมุนไพรในน้ำหมักยังช่วยต้านโรค
ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงใบเขียวงาม ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ